สวัสดีจ้า พ้อกับบ้านน้องนะจ๊ะคือเก่าเนาะจ้าเนาะมื้อนี้น้องจะพามาทอดปลาดุกแดดเดียวเนาะจ้าเนาะนี่ล่ะจ้า กำลังลงกระทะอยู่นี่จ้า <laughs> ก็สินึ่งข้าวเหนียวกันเนาะจ้าเนาะตำส้มตำบักหุ่งเหิ่มจักหน่อยหนึ่งจ้ามากินนำกันเด้อจ้าบ้านน้องนะจ๊ะนี่ล่ะจ้า จักสิกินหยังเนาะจ้าเนาะ ก็มีปลาดุกแดดเดียวอยู่พอดีน้องก็เลยเอามาทอดจ้ะเลยนึ่งข้าวเหนียวนี่จ้ะ นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็สิมีบักหุ่งเหิ่มอยู่หน่วยหนึ่งก็สิตำ ส้มตำเนาะจ้ะเนาะตำส้มบักหุ่งเหิ่มกันจ้ะ นี่ นึ่งข้าวเหนียว ทอดปลากะเข้าท่าอยู่เนาะจ้ะเนาะ เสียงดังปกเป๊กปกเป๊กเนี่ยปลาเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เสียงปลาเนาะจ้ะพอน้องเอาแช่ตู้เย็นไว้เวลามาทอดมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ กระเด็นกระดอนแน่เนาะจ้ะเนาะ <laughs> อยากกินก็ต้องทนเอาเนาะจ้ะ ยืนทอดไปกระเด็นไปนำนี่จ้ะกำลังสิเหลืองเนาะจ้ะเนาะ หอมหอมจ้ะกำลังหอมพอดีเลยจ้ะนี่ ทอดเหลืองๆแล้วก็มากินกับส้มตำแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะ <laughs> จ้าปลาน้องก็เริ่มสิได้ที่แล้วเนาะจ้าเหลืองๆนี่จ้ะ สีสันน่ากินบ่จ้ามากินนำกันเด้อจ้าบ้านน้องนะจ๊ะนี่จ้ะ เดี๋ยวสักพักน้องก็สิเอาขึ้นเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันสิไหม้ <laughs> มันเหลืองกำลังพอดีเลยจ้ะ เนาะมากินนำกันจ้ะเหลืองๆหอมๆนี่จ้ะ เดี๋ยวน้องก็ได้ที่ปลามันก็ได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะน้องก็สิเอาตักขึ้นให้มันสะเด็ดน้ำมันเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะน้ำมัน <laughs> เป็นตากินบ่จ้านี่ก็คือส้มตำเนาะจ้านี่ที่เราไอ้น้องเตรียมวัตถุดิบไว้แล้วจ้าก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าเพราะว่าน้องบ่ได้สับให้เบิ่งบ่ได้ตำให้เบิ่งจ้า ก็นี่ล่ะมีบักหุ่งเหิ่มมีบักถั่วนี่ล่ะจ้ะมีข้าวเหนียวก็บ่หลายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ากินผู้เดียว ก็นี่ล่ะจ้ะก็สิตำกินกับปลานี่น่ะเนาะจ้ะค่ะเตรียมวัตถุดิบไว้แล้ว <laughs> จ้านี่เด้อหน้าตาส้มตำน้องก็เป็นแบบนี้นะสีสันเป็นตากินบ่จ้ามากินนำกันเด้อกับปลาดุกทอดข้าวเหนียวนี่จ้า ว่าซั้นก็ ฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องแหน่เด้อจ้าเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปขอบคุณ เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบเนาะจ้าเนาะ อ่า ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆจ้าพ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้าสวัสดีค่ะ